สวัสดีค่ะ มาเก็บถั่วแปบไทยในสวนครัวไทยในนอร์เวย์กันค่ะ
เนี่ย
โทรหาแฟนหนูเอาบอลแล้วมาใส่กัน
อืม เอาตะกร้ามาใส่ อืม เนี่ยค่ะทุกคนถั่วแปบค่ะถั่วแปบหวานนะคะ โหยดูลูกสิคะเนี่ย น้องสาวคนสวยที่ตีกอล์ฟด้วยกันนะคะ อันนี้ถ่ายให้ลูกก่อนอ่าถ่ายต้องลูกก่อนเลย เพราะว่ามันดกมากเลยแล้วตอนนี้ถั่วแปบหวานนะคะ ถั่วแปบใหญ่ ถ่ายให้ชม เอ้ยเดี๋ยวจะชิมอ่าสักลูกหนึ่งอันนี้ยังไม่โตพอนะคะนะคะเนี่ย โหดูยอดมันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายยอดให้ดู โหย อวบมากเลยนี่นี่นี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ จะถ่ายให้ชมช้าๆ โอ้ยขอชื่นใจไปด้วยอุ้ยดกมากดกมากเลยเนี่ย ป๊าด เอ้ย วุ้ยปลูกได้กินแล้วได้กินแล้ว เขาจะเอาไปทำบุญด้วยนะ เนี่ย ลูกโตน่าดูเลย เดี๋ยวจะขอเด็ด ชิมสักหน่อยเดี๋ยวถ่ายก่อน <laughs> โอ้โหถ่ายก่อนโอ้โหลูกใหญ่ ยังจะใหญ่กว่านี่นะเขาบอกว่าใหญ่กว่านี่อีก อุ้ยถ่ายให้ดูก่อนอุ้ยอืมอดจับไม่ได้นี่ดู ลูกมันใหญ่ยังไม่โต ถั่วแปบหวานค่ะ ได้ถ่ายไปรอบหนึ่งแล้วตอนที่มันกำลังขึ้น ตอนนี้เป็นลูกแล้วดกด้วย อืมนี่นี่นี่ นี่ดู ดกมากเลยดูสิคะทุกคน เนี่ยยังอ่อนอยู่นะเนี่ยยังยาวขนาดนี้ลูกมันอ่ะ อืมนี่ยังไม่สุดนะแปลงยาวมากเลย โอ้ยอดจับไม่ได้ เดี๋ยวจะขอ ชิมสักหน่อยอดจับไม่ได้ดู นี่นี่อู้ยดูลูกนี้ เอ้า อดจับไม่ได้ มันมันเยอะแล้ว ดกมากเลยว้ายนี่ อันนี้หน้าบ้านเขานะเออแปลงหน้าบ้านเขายาวเบื้อยเลย อือหือ อุ้ยยอดเขาอวบมากเลย นี่ยอดอวบมากเลย โอ้ย เดี๋ยวจะให้ให้ดูหน้าเจ้าของสวน <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวให้ดูหน้าเจ้าของสวนนะคะทุกคน เนี่ย สาวคนสวยที่ตีกอล์ฟด้วยกันวันนี้เราก็ไปตีกอล์ฟมาค่ะ <laughs> เอาเออคือมาส่งเขาที่บ้าน แล้วก็มาถ่ายผักของเขาด้วยดู มันดก อืออดถ่ายไม่ได้ไหนดูฝั่งนี้ มาฝั่งนี้สักหน่อย โหมันดกมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวต้องขอชิมนะ ถั่วแปบหวานสุดยอดเลย นี่ เฮ้ย ดกนะเนี่ย ดกมากเลย มีทานตะวันแซมขึ้นมาด้วยนะ อืม ทานตะวัน ทานตะวันกำลังออกดอก ดอกเล็กๆตูมๆเพราะว่ามันยังเล็กอยู่ ดู ดกนะถั่วแปบนี่ อือหือ สวนเขาเยอะนะ สวนเขาเยอะ โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ถ่ายถูกแบบไม่ชมพอใจแล้ว ทีนี้ก็จะต้องชิมแล้วแหละทีนี้ เดี๋ยวหาลูก ที่มันอ้วนๆน่าชิม ลูกไหนดี <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้ดูลูกหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตแล้วเขาอนุญาต ให้ชิม เขาบอกว่าตรงไหนที่มันเป็น เม็ดตุงๆ อย่างนี้อันนี้ อันนี้โอเคแล้ว เนี่ย อันนี้โอเคแล้ว เด็ดออกเลย เฮ้ย นี่ อุ้ย ยาวแล้ว ยาวแล้ว เนี่ย เนี่ยค่ะ อืม มันจะแก่แล้วนะเนี่ย
เออหนูก็ว่างั้นแหละ
นี่ มันไม่ เนี่ย เนี่ยน้องทิพย์เนี่ย นี่มันเป็นเส้นอย่างนี้แล้วนะ เนี่ย
ใช่ไหม มันพอเก็บ
อืม เหนียวเลยอ่ะแก่แล้วเห็นไหม
ใช่ไหม
อืม
พอเก็บไหม
นี่เห็นไหม อือหือ อืม น้องทิพย์มันเป็นอย่างนี้แล้ว
เอาเหรอ
อืม กินได้เลย
กินได้เลยใช่ไหม
อืม
ไม่รู้นะเนี่ย
อืม อร่อยค่ะ ถั่วแปบหวาน อืม เจ้าของก็ตัดละ นี่ให้ดู อืม กินได้แล้ว เอาไม่เอาตะกร้ามาใส่ อืม
อืม
อืม เห็นไหม เนี่ย
เดี๋ยวโทรหาแฟนหนูเอาบอลแล้วมาใส่กัน
อืม
อืม
เอาตะกร้ามาใส่
อืม
อืม อืม หวาน อืม อร่อยหวาน เนี่ย อร่อย อร่อย โอ้ ดูลูกนี้สิคนเนี่ย เนี่ย ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ อืม อืม เห็นไหม อันนี้มันแก่ละ อืม อร่อย อืม
แก่แล้วพี่เนาะ
อืม
อืม
อืม เก็บ
Bare ta alle sammen.
แล้วถ้าเอาแล้วสมัน โอ้เก็บไว้ให้หมดเลยอ่ะ พวกไว้ไม่ได้น้องทิพย์ ถ้าจะเอาแนวมันไว้ก็เอาไว้เป็นบางบางลูก เก็บเม็ดมัน
Det er som sto allerede bare ta denne ta denne som skal ha
อืม
før du skal ha før den.
อืม อืม
อืม
ใช้กรรไกรตัดก็ดีนะ
อืม
โอ้โหนี่ โอ้ยดีนะมาชิมนี่
สอง อืม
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 อร่อยดีมันก็อร่อยนะ
อร่อย มันอ่อนเนาะอันแก่เห็นไหมนะแก่แล้ว
อืม อืม
กินไม่ได้แล้วอันแก่เนี่ยเก็บไว้เลยเนาะ
อ๋อแป๊บเดียวเนาะ
เออแก่
ได้กิน อืมงามด้วย ดอกมันก็ออกเรื่อยๆดู
อย่าอย่า
แล้วดีดีสตูนะดีสมาสตูเนี่ยน้องทิพย์อย่างเงี้ยเนี่ยเอาไว้
ดีสุด เออเออเอาไว้เอาไว้
เนี่ย อันไหนที่มันแก่อ่ะ
มันแก่แล้ว
อืม
ไหนๆมันก็แก่แล้ว
อืมใช่ มันก็กินไม่ได้แล้วอันไหนมันแก่แล้ว
อันเนี้ยโหแก่เนาะนะ
ลูกเต่งๆอ้วนๆนี่อย่างเงี้ย เอาไว้ไม่เนี่ยเนี่ยเก็บไว้ได้เลย
อ้วนมากเลย อ้วนมากเลย
อืม
ดีนะพี่เพ็ญทักเนี่ยไม่งั้นไม่รู้เรื่อง
ไม่งั้นแก่หมดเลยเนาะ
ไม่ได้กินเลย
เออ
หืม
อืม อืม ดีนะ
ร้องร้องเพลงเพราะ
เออ อันไหนที่มันลูกโตๆอ่ะ เอาไว้ได้แล้ว เพราะมันแก่แล้ว พอกินค่ะ เยอะๆ